อันนี้เป็นสทรห้าพัทยาสถานีข้าราชการนะ เห็นไหมเวลาเปิดปิดเขาจะมีบอกเลย อันนี้เข้าไปข้างในจะเป็น สักการะสมเด็จเตี่ย ก็ผู้คนแขกมากมายครับ ขึ้นมานักท่องเที่ยวเยอะมาก เป็นร้านอาหารข้างในนะ ส่วนมากแล้วจะเป็นพวกของปั่น พวกผลไม้ พวกผลไม้ปั่น พวก ช็อกโกแลต พวกน้ำน้ำปั่น ส่วนมากจะเป็นเครื่องดื่มมากกว่าครับ กินไอติม มีถ่ายรูปวิว ก็ประมาณนี้เลย ขึ้นมาข้างบน สทรมีวิวเล็กๆให้ดู สทรสูงสุดเนี่ย สทรห้าพัทยา ร้อยเมตร
ไหนเยี่ยมทำไงเยี่ยมเยี่ยม
แป๋วเลย ยอดสูงสุดนี่เสาคลื่นวิทยุสทร นั่นแหละ จะประมาณนี้ ข้างในเมื่อกี้เป็น ของวัด ที่เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเสด็จเตี่ย เสด็จเตี่ยก็คือสักการะด้วยดอกกุหลาบ ใช่ไหม เสด็จเตี่ยเนี่ยสักการะด้วยดอกกุหลาบ อืมใช่แล้วดอกกุหลาบธูปเทียน นี่ครับ เสด็จเตี่ยสักการะด้วยดอกกุหลาบธูปเทียน ก็จะมีจุดบริการเราแบบนี้ทำบุญ นี่ครับวิว จุดเช็คอิน จุดอะไรก็มีให้ศาลาให้เช็คอินกัน สวยครับมาขึ้นมาข้างบนนี่สวย มาพัทยานะ เนี่ยจะมีจุดที่ให้ถ่ายรูปตรงนี้ ปราสาทสัจธรรม นะครับ ปราสาทจำลองสัจธรรม จุดให้ถ่ายรูปมีครบเนี่ย อย่างนี้ก็ให้ถ่าย นี่ครับ อย่างนี้เขาก็ให้ถ่ายรูปครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเก็บอยู่ สักหลายๆภาพ เดี๋ยวผมเดิน พาเดินเข้าไปดูข้างบน เนี่ย สุดยอดเลย พอขึ้นมามุมอีก นี่ครับ ยาวมาจากทอด เมื่อกี้ก็จะเห็นวิวเดิม ชิดเข้าใกล้เข้ามาอีก นี่ครับ สุดยอดมาก ชาวต่างชาติครับมาเยอะ อันนี้เป็นเสด็จเตี่ยครับ สักการะเสด็จเตี่ยก็อยู่ตรงนี้ มาเที่ยวขึ้นมานั่งชมวิวกันได้ข้างบน กลางนี่สุดก็จะเป็น ที่นี่พัทยา ครบเลยครับมีที่ นี่เป็นจุดสักการะสมเด็จเตี่ย ยืนมองเห็นอยู่ประมาณนี้เลยครับ พัทยามีนะครับมุมนี้ ไม่ใช่ว่าไปเที่ยวไม่จะไปอยู่แต่หาดกินเหล้าแต่เบียร์มีมุมแบบนี้ก็มีครับนักท่องเที่ยวก็ขึ้นมา นี่ที่นั่งคอนโด สร้างไม่เสร็จนักท่องเที่ยวก็มาแบบเยอะไปเลย อันนี้เป็นลาน ครบหมด เสา สทร นี่คือเป็นระเบียงให้มอง โว้วสุดยอดเลย โอ้ มองเห็นนะ ที่ฝั่งหนึ่งก็มันจะบัง อยู่แต่ว่า มันจะเป็นหาดจอมเทียน ข้างล่างนี่เขาให้จุดประทัดนะครับ มีที่ให้จุดประทัดแก้บน นะที่มองเห็นตรงนู้นก็น่าจะเป็นหาดจอมเทียนเพราะว่ามันเป็นแหลมตรงนี้ โค้งไปนู่น ที่จุดประทัด ขึ้นมาขึ้นมาครับ วิวสุดยอด เห็นแต่ในภาพเขาขึ้นมาเลยครับ นักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะมากวันนี้วันนี้วันหยุดนักขัตฤกษ์ นักท่องเที่ยวเยอะครับวันนี้ จุดทางเข้าจุดบริการนะ ได้ยินข่าวว่า ร้านข้างบนนี่ ดังมากครับ อร่อย เป็นร้านดังในย่านนี้เลย เนี่ย อันนี้ถือโอกาสโฆษณาให้เลยนะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวขึ้นมาเขาจะมีจุดวิวให้นั่งชมวิวกันแบบนี้ได้เลย ร้านดังในย่านนี้ ได้มีโอกาสแวะขึ้นมานะครับผม แต่ผมไม่ได้เข้าไปนั่งเลยผมมีเวลาที่จะเดิน ลงไปข้างล่างอีกร้านกาแฟสามารถนั่งได้ จะนั่งวะ พอจะว่าจะลงไปข้างล่างต่ออยู่ เพราะว่าผมจะลง จะได้ลงไปจุดวิวอีกข้างล่างอีกวิวหนึ่งที่เป็นตัวหนังสือคำว่าพัทยาตัวใหญ่ๆ ที่เรามองเห็นคำว่าพัทยาตัวใหญ่มันจะอยู่ข้างล่าง มันต้องลงจากยอดเขานี่ลงไปอะ นี่ครับ ก็คือทางขึ้นนี่แบบ คือเหมือน เหมือนขึ้นเขาอะไรที่จังหวัดเลยเลย เนินเขาคือ ขึ้นมาบนยอดเขาจะเป็นประมาณนี้เลยถนน แต่ถ้าวันไหนนักท่องเที่ยวเยอะๆสถานที่จอดรถข้างบนนี้จะแคบนะ ต้องจอดข้างทางกันแบบนี้เลย เพราะว่าพื้นที่จอดข้างบนเนี่ยจะไม่ได้เยอะแต่ผมแนะนำว่าถ้ามาในเขตพัทยานี่แนะนำให้เป็นมอเตอร์ไซค์จะดีที่สุด ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะจะมีที่จอดเยอะมากแต่ถ้ารถใหญ่ก็จะประมาณนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมาออกันเดี๋ยวก็จะได้ขี่วนกันขึ้นไปขึ้นมาวนกันอยู่เนี่ยแต่ไม่มีที่จอดกันครับ อันนี้เป็นสถานีสทรอันนี้เป็น รอยพระพุทธบาท จะอยู่มุมนี้ ยอดเขา ขึ้นมาได้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวจุดแรก พอ เนี่ยพอเราขึ้นมานี่คือถนนเราขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอจุดชมวิวจุดแรกจุดแรกก็คือจุดนี้ แล้วก็ขึ้นไปทำบุญแล้วก็เดินไป ในสทรเสด็จเตี่ยก็จะเป็นจุดชมวิวที่สองที่สามไปครับ ก็จะมีจุดที่ให้ถ่ายรูปแลนด์มาร์ค โอ้สุดยอดนะวันนี้ นี่อันนี้จังหวะลงครับผม นี่ไหลลงไปเลยพี่น้องกิ่งลงไปเลยครับ <laughs> โอ้ แต่ทางคืนเนี่ยโหดกว่านี้อีกทางคืนนี่สั้นดิ่งลิงเลยโอ้ ไหลเลยไหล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  ทีนี้พอลงมาสั้น รางนี้มันจะมีให้เที่ยว จุดที่คำว่าเป็นป้าย หนึ่งในพี่น้องเขาจะเลี้ยวกันเนี่ย เขาน่าจะไม่ตรงนี้หรอกหลังจากที่เดินกันมา ลงมาจุดที่จุดท่าเรือ สุดท้าย ก็ส่วนมากแล้วก็แฟนคลับ ชาวต่างชาติเราเยอะมากเลยนะไชน่าเยอะ ก็ กำลังจะลงเรือไปเกาะล้านกัน ผมก็ลงมาดูในท่าทีที่ เพิ่งก็ลงมากันนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิป เพียงแค่นี้แล้วก็ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย สวัสดีครับ